ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับหมอแคนทิวลี่คนไม่ขาดแคนนะครับพบพ้อกับอาจารย์ทิวลี่คนบ่ขาดแคนคือเก่าครับพี่น้องหยิบแคนขึ้นมานะครับมื้อนี้ผมสิมาสาธิตในลายไล่งัวขึ้นภูนะครับหรือว่าลายใหญ่นะครับ ลายใหญ่นี่มันมีหลายนะครับตามที่ผมไปสัมภาษณ์ ครูบาอาจารย์หลายๆ คนแล้วนะครับ อย่างเช่นพอสมรที่ผมไปสัมผัสมาวังคลิปล่าสุดนะครับ เพิ่นก็ว่า คันเป่าลมซ่าๆก็เป็นลายลมพัดพร้าว คันเป่าลมเร็วก็เป็นลายใหญ่กาเต้นก้อน ลายใหญ่สาวหยิกแม่ นะครับลายใหญ่ ไล่งัวขึ้นภูแต่ว่ามื้อนี้สิมาสาธิต ลายใหญ่ไล่งัวขึ้นภูนะครับซึ่งมันบ่ยากครับเดี๋ยวผมสิสาธิตแล้วก็ บอกพี่น้อง บอกลูกศิษย์ลูกหาที่กำลัง ศึกษาแคน กับผมณขณะตอนนี้นะครับหยิบแคนขึ้นมาเอาคีย์ใดก็ได้ครับ บ่เป็นหยังคันไม่มีคีย์ F ก็แฮ่งดีนะครับตอนนี้ผมใส่แคนคีย์ F นะครับเพราะว่าขายออกเบิดแล้วเหลืออยู่คีย์ F เต้าเดียวอยู่นี่ <laughs> ปิด เสพเสียงมีคือเก่านะครับ เดี๋ยวสิเป่าให้ฟังก่อนอันดับแรก อันนี้เป็นการสาธิตแคนลาย ไล่งัวขึ้นภูนะครับ ซึ่งเป็นลายใหญ่ นะครับ เป็นจินตนาการเสียงบักกะโลงบักกะลิง หรือว่าบักกะโลงงัวกะโลงควายนะครับ ปงลิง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  <laughs> แตงแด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 ง ลายนี้ผมก็เคยสอนไปเบื้องต้นแน่ละ ผมถือว่าลายนี้เป็น เหมาะสำหรับ ลายแคนผู้หัดใหม่นะครับ หนึ่งได้ ฝึกทั้งการใส่ลม 2ฝึกการไล่คู ระดับ 3 ฝึกระดับเสียงสูงไปหาเสียงต่ำเสียงต่ำไปหาเสียงสูง 4 ได้ฝึก เขาเรียกว่าฝึกด้นฝึกเดานะครับ ฝึกจับทำนองนี่คือพื้นฐานผมถือว่าเป็นลายนี้เป็นลายพื้นฐานของการหัดแคนเลยก็ว่าได้ คันผู้ใดอยากหัดลายโบราณลายแหลกผมแนะนำลาย ใหญ่ไล่งัวขึ้นภูนี่แหละครับลายไล่งัวขึ้นภูนะครับ โน้ต เฮาย่างเสียงมีไว้แต่ว่าอันดับแรกต้องรู้จักโน้ตซะก่อนโดเรมีฟาซอลลานะครับ ผู้ที่รู้จักแล้วก็ จับเพี้ยนขึ้นมา มีเลมีโดมีเลมีเลซอนเลมีโดเลโดมี โน้ตที่หนึ่งคือยั่งเสียงมีไว้ครับ มีเห็นว่าเอามีเป็นหลักมีเอาโน้ตตัวอื่นมาผสมกับมีบัดนี้เอาโดมาผสมกับมีเอาเลมาผสมกับมีนี่คือหลักการนะครับมีเลมีโดมีเลมีเลซอนเลมีลามีเลมีโดเลโดมีเลว่าเดาไปผมว่ารอบที่สองกับบ่คือเก่าดอกแต่ว่า หูแต่ว่าเข้าโค้งเฮาเอามีอย่างจากมีเฮาเป่ามีเบื่อแล้วเฮาเอาลาบาน เลลาโดลาซอนลาเลลา ลามีซอนมีเลมีโดเลโดมีเลซอนเลมีลามีซอนลา ลามีซอนลาเลลาโดลาเอาลาบัดจากมีมาหันเป็นมีบัดเอาลามัน เลลาโดลาทีลาสอนลาเลลาโดลามันสิมีลากับมีอย่างลามีอยู่ซ้ำนี่แหละครับ เอาบอกไงว่าเอาโน้ตตัวอื่นมาผสมพันธุ์กับ เอาลาตัวเดียวนี่คือโน้ตตัวลาเอาโดมาผสมเอา เลมาผสมเอามีมาผสม คันอยากเข้าใจง่ายๆเอาโดมาเซิงกับลา เอามีมาเซิงกับลา เอาซอนมาเซิงกับลาพอเซิงลาจบแล้ว เอามีขึ้นมาบาดเอาโอ้ยเอานาไม้ขึ้นมาเอามีเอาโดกับไปผสมพันธุ์กับมีอีกเลผสมกับมีอีกเดาไปเรื่อยๆนี่เลดีเดาเป็นครับนี่เป็นการฝึก คู่พร้อมนะครับ ผมที่ตั้งชื่อ เทคนิคการสอนนี่คือว่าโน้ตผสมพันธุ์หรือว่าโน้ตเชิงกัน <laughs> นะครับ ลองฝึกเบิ่งครับแต่เดี๋ยวแดนแต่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 จากมีแล้วเบื่อเอาไปลาตาดีดาดีดาดาดาดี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 ดาเดาเบิ่งนะครับ นี่ บ่ยากนะครับคันหูจักเทคนิคตัดลมไปทีละตัวเลย เต้นเต้นเล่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 นเต้น ลมมันสิว่าจังซี่ ละตังละตังละจันละจันละจันละตันละตัน ไปเรื่อยๆนะครับลองเบิ่ง นะครับหวังว่ามื้อนี้ คงสิบ่ได้น้อยก็ได้หลายสำหรับผู้ฝึกหัดแคนใหม่ๆมันบ่ยากครับมันบ่ยากเลยคันทำความเข้าใจได้คันอย่างแต่ว่าเบื้องต้น ท่านต้องไล่โน้ตให้มันได้ซะก่อนไล่คู่โดเรมีฟาซอลลา นี่ได้ตัวนี้แล้วก็ลอง หรือว่า บ่อยาก ไปไล่ก็เอามันมีแค่5ตัวโน้ต โดเรมีซอลลานะครับคันมันว่าภาษาสากลกับบันไดเสียงเพนทาโทนิกนะครับโน้ตหาตัดเสียงฟาทีทิมแต่ว่าลายนี้นี่สามารถเอาทีเข้ามาใส่ได้ เอาฟ้ามาใส่กันยังไง บ่ผิดนะครับเราสามารถด้นเดาได้ พลิกผันไป บานที่นี่คันได้ตัวนี้แล้ว มันสิโยงไปหากับลายใหญ่ได้ป่ะลายใหญ่ที่ผมเป่า เร็วๆนั่น จังสิมันได้ใส่ได้ครับอย่างผมบอกว่าเอาฟ้าใส่ เวลาเป่าลายใหญ่มันได้ใส่เด้อ เห็นว่านะมันมีฟ้ามีที่เข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องได้จากพื้นฐานซะก่อนมันยังสิไปลายใหญ่ลายนุ่นลายนี่ได้นะครับนี่คือพื้นฐานนี่คือแม่บทแคนเลยนะครับ อ่ะ ท่านใดอยากฝึกหัดแคนอยากเรียนแคนโตโตโตกับผมนะครับก็สามารถ มาได้ติดต่อมาได้ 0954821169 0954821169 หรือว่าอยากได้แคนไปฝึกหัด เบิ่งอยู่ขณะนี้บ่คันได้มีแคนอยากได้แคนไปเป่าสามารถติดต่อได้นะครับผมมีแคนจำหน่ายนะครับประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้อง นะครับ ช่วงต้นเดือนเมษายนนี้นะครับหมอแคนทิวลี่กับ คุณครูเซนะครับหมอแคนเซ ปรมาจารย์หมอแคนทางเมืองสกลนครนะครับ เก่งครับเพราะว่า ความรู้บางส่วนผมก็ มีโอกาสได้หยิบยกของคุณครูเพิ่นมาสืบสานมา ถ่ายทอดให้พี่น้องได้รู้จัก นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับเพิ่นสิเฮ็ดโครงการเรียนพิณแคนระยะสั้นนะครับ2 วัน 1 คืนนะครับ ผมถือว่าคุ้มค่านะครับ คนที่เป็นอยู่แล้วก็เรียนนำผม แต่อันนี้คือโตต่อโตเด้ คนที่ ไม่มีพื้นฐานเรียนกับครูเซนะครับจัดโครงการนี้ขึ้นอยู่ที่ จังหวัดนครพนมนะครับต้นเดือนนี้เดี๋ยวสิแจ้งมืออีกเทื่อตอนนี้กำลังเฮ็ดกำหนดการอยู่นะครับ รับอายุ จำกัดขออภัยในเรื่องรับการรับอายุนะครับและการรับ จำกัดจำนวนจำกัดเพราะว่าคันหลายมันก็สอน บ่เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วฟ้าว อายุ30ลงมานะครับอายุ30ลงมา เปิดสอน โครงการพิณแคนผู้ใดสนใจในด้านพิณอยากเป่าอยากดีดพิณก็ติดต่อมาหาผมโดยตรงก็ได้ใน ID Line นะครับสอบถามข้อมูลใน ID Line ก็ 0954821169 0954821169 อันนี้ ID Line นะครับ สิจัดโครงการ เรียนพิณแคนระยะสั้นนะครับ ในลายสุดสะแนนผู้ใดอยากได้ลายสุดสะแนนแบบแคนๆอยากเอาเพิ่มเติมไปได้นะครับถามว่ามีค่าใช้จ่ายบ่มีนะครับ คนละ 3,000 บาทนะครับค่าอาหารค่าที่พักให้นะครับรวมให้แล้วบ่ต้องไปเสียหยังอีกเสียแค่ 3,000 นั่นแหละนะครับ จำกัดนะครับจำกัดอายุ นะครับจำกัดอายุเด้อ ประชาสัมพันธ์ ถ้าหากบ่มี ขอเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องอ่ะ เชิญชวนนะครับผู้ใดอยากสืบสาน อยากสออยากเจอกันเป็นๆผมก็อยากเจอ อยากพบปะพี่น้องอยากพบปะลูกศิษย์ลูกหานะครับ มานะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ นะครับมื้อนี้บ่มีหยังหลาย มาประชาสัมพันธ์มาบอกแนวทางในการฝึกหัดแคนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ